ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้โหไม่เอา โอ้ยถ้ามีเป็นทรีเบบี้นะเฮ้ยมันจมน้ำไปแล้ววะมันขึ้นไปแล้วฮะก็คือ น่ารักน่ารักเด็กมันก็มีสไตล์น่ารักของมันนะแต่ก็ <laughs> ลูกปูก็น่ารักเกินไป พวงกุญแจน่ารักเฮ้ย ไม่ต้องบอกไม่ทันแล้วบอก
키링.
เอาพวงกุญแจให้ดูมันก็ถอยซีพวงกุญแจ
어?
เนี่ยพวงกุญแจ
봉곤제.
ไทยเสร็จพวงกุญแจ
봉곤제.
โอเคพูดไปงั้นแหละไม่ได้จำหรอก พวงกุญแจ
봉곤제.
พวงกุญแจน่ารักนะครับ320 บาทนะครับผมไปห้อยได้นะครับ
봉곤제 나라 320바트.
เผื่อใครจะไปช่วยในเรื่องแบบใครทำกุญแจอะไรหายบ่อยอย่างน้อยก็ห้อยนี่ไว้กุญแจดอกเท่านี้ แต่พวงกุญแจเท่านี้
음.
ผมเคยใช้นะวิธีนี้ช่วยอะไรผมไม่ได้นะครับผมห้อยพวงกุญแจใหญ่อย่างนี้ ก็หายอยู่ดีนะครับ
หายไปทั้งพวง
หายไปทั้งพวงหายทั้งรถด้วยครับไม่ได้หายแต่พวงกุญแจอย่างเดียว
찰리가 아무리 큰 키링을 써도
น่ะแปลเดี๋ยวกูโดนด่าอีกเอาแปลไป
아무리 큰 키링을 써도 어 차 피 잃 어 버린 다.
잊 어 버 린 다 고? 찰리는 그냥 나중에 저도 잊어버릴 것 같아요.
อุ้ย
เป็นไง
เขาบอกว่าตอนหลังพี่แน็กน่าจะลืมเขาเหมือนกัน
ไม่มี กับคนนี้ไม่ใช่
ทุกคนจำได้ทุกคนช่วยด้วย
กับคนนี่นิสัยนี้ชาลีไม่ได้เป็นเพราะว่ามันต่างกันไอเหมือนว่าเวลาแบบของหลายๆอย่างที่เขาอาจมองว่าผมแบบเก็บไม่มีค่าอะไรแต่ว่ากับคนผมย้ำหลายหลายรอบแล้ว
찰리 please me don't forget.
อ่ะ
샀냐?
ยักษ์ศก
약속 샀냐? 아, why 안 찍어요? 왜 안 찍?
ทำไมไม่เหมือนต้องประทับตาลงตาประทับ
왜 안 찍 어?
ประทับตาด้วย เพื่อนเป็นพยาน 63,000 คน
ประทับตา เจ๊ จำภาพแต่ละอย่างได้เปล่าอย่ายุอะไรมากมายให้ทุกอย่างอยู่บนหลักความจริงว่าแต่เธอขนตาหลุดไม่ต้องบอกสวยสวยเดี๋ยวเขารู้ตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็คือว่านั่นแหละก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักตัวผมกับคนเนี่ยผมไม่ลืมอยู่แล้วผมให้ความสำคัญแต่ว่ารถมันไม่เหมือนกันไม่งั้นผมก็ต้องมีเมีย50 คนดิมันไม่ใช่นึกออกปะผมมีคนเดียวมีแฟนคนเดียว <coughs> แน่เดี๋ยวคนก็ไปพิมพ์อีกว่าแฟนอีกแล้ว
คนเดียวคนเดียว
ผมพูดอยู่ฝั่งเดียวแต่ไม่เป็นไรก็ให้มันครบ100 วันตั้งแต่วันนับวันทำงานแล้วกันน่าจะเป็นหลักที่จำได้ดี100 วัน
30 วันผ่านไปละ
อีก60 วันอีก70 วัน ใช่ป่ะอีก70 วันแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะนี่30 วันยังผ่านไปเร็วเลยเห็นไหมผมเลยไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้อยู่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างแล้วมันนับวันอะไรเราต้องชัวร์ให้ได้ก่อน เราสองคนเป็นผู้ใหญ่แล้วขนตาหลุดบอกหน่อยเนี่ยขนตาหลุด
속 눈썹이 빠져가지 고
ถอดออกเลย
떨어주, 예, 빼주세요, 그 냥.
ดึงออกให้หน่อยค่ะ
เบาๆนะ <laughs> ยัง เดี๋ยวดราม่าอีกอ่ะฝากหน่อยพี่เปิ้ล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับToday happy ไหม
Yes.
ถามทุกวันนะครับผมถ้าวันไหนที่เกียรติทำงานเขาจะบอกเองนะครับผมก็มีการปรับกันนะครับว่าจะในการทำงานข้างหน้าเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างนะฮะแต่งานของเขาเนี่ยสบายอยู่อย่างวันนี้เขาไปทำธุระตอนเช้ามาแล้วก็มาไลฟ์ตอนเย็นเฉยๆเนาะได้มาเจอได้มาคุยเพื่อนๆก็มีความสุขเราสองคนก็พยายามแบบไลฟ์นอกงานกันให้ได้ด้วยเยอะแยะมากมาย
음.
มาต่ออยากมีเรื่องอะไรพูดไหม
그리 고 더 얘기 하고 싶은 거 있으시면
ให้แบบคิดว่า ลองเดามาสักเรื่องเผื่อเพื่อนๆอยากฟัง
그 냥 아무거나 얘 기하셔도 괜찮아요.
음, 뭘 얘기해야 되지?
คิดอยู่นะคะ
คิดอยู่ให้เขาคิดไปก่อน ขายกระเป๋า <laughs> คิดไม่ออกขายกระเป๋าก่อนก็คือใครที่กดตะกร้าวันนี้นะครับสวนน้ำที่นี่คือมีของที่ระลึกให้เพื่อนได้เก็บอีกมากมายเป็นของที่น่ารักนะไม่ว่าจะเป็น
어,
แก้วน้ำ <laughs> หยอกหยอกแก้วน้ำลายน่ารักน่ารักเนี่ยคือ
น่ารักน่ารัก
ผมเชื่อว่าแก้วน้ำเนี่ยคนได้ใช้กันมากสุด เพราะว่า199 บาทแล้วเป็นแก้วน้ำที่เปลี่ยนสีได้นะครับเป็นอะไรที่เพื่อนๆซื้อไปได้ใช้ใครที่หลายคนเนี่ยชอบพวกแก้วพวกนี้อยู่แล้วเนาะที่ว่าแก้วที่เปลี่ยนสีได้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ซื้อกันไปได้นะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ลายนะคะ ใส่ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น
ชื่อลูกมาจากไหนเนี่ยผมงงเนี่ยฮะ ชื่อลูกอะไรอะพี่
ชื่อลูกค่อยตั้งชื่อลูก
ตั้งชื่อลูก ให้มันมีก่อน เอ้ยหมียังเห่าเลยมาหมีบอก Free baby แต่อย่างน้อยวันนี้เรื่องตะภาพจบไปแล้วดีใจมากวันนี้เล่าเรื่องตะภาพจบไปแล้วหลังจากค้างคามาเกือบปีนะครับเรื่องตะภาพก็เล่าไปเรื่อยๆวันนี้ได้เล่าต่อเพราะว่ามันมีภาพประกอบด้วยเป็นตะภาพแต่ก่อนผมเล่าใช่ไหมไม่มีใครเชื่อนะผมบอกว่าเดี๋ยวดูนะตอนแม่ผมขับรถมาตะภาพมันจะว่ายน้ำขึ้นมาเลย มารอกินข้าวไม่มีใครเชื่อด่ากูเพ้อเจ้ออีกแล้ว สุดท้ายวันนี้แม่มาปุ๊บจังหวะไลฟ์อยู่พอดี ตะภาพมันว่ายมาตามที่ผมเล่าหมดเลยแล้วก็มากินของจากคุณแม่จริงๆนะครับก็มีหลายคนเชื่อกันบ้างแล้ววันนี้ผมไลฟ์ไปนะพี่เชื่อว่านี่มันบ้านคนหรืออะไรวะเนี่ยยังคิดเลยว่านึกว่าอยู่ใน Alice in Wonderland แป๊บๆตะภาพว่ายมา1ตัว2ตัวแป๊บๆเป็ดแม่งเดินมาแย่งข้าวตะภาพกินปลาช่อนขึ้นมากินข้าวบนบกไก่เดินมากินข้าวนกมาปลามาโอ้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมแปลกมากนะครับ เจ๊ปูตอนนี้กำลังด่ากูในใจอยู่นะที่ดูไปเมื่อกี้ <laughs> แต่ไม่โกรธแล้วผมกับเจ๊ปูที่บอกว่าอยู่ได้นาน <laughs> แล้วผมจะบอกให้เรื่องอะไรเรื่องหนึ่งนะเราเป็นคนนินทากันต่อหน้านี่เลยคือสิ่งที่เราอยู่ได้นานนะพี่เนาะเพราะหลายๆบริษัทเนี่ยการนินทากันลับหลังเนี่ยคนที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจที่สุดในบริษัทอาจเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดก็ได้เพราะสุดท้ายการที่คุณไปนินทาใครในบริษัทอะสุดท้ายมันคุณไปไว้ใจมากเกินสุดท้ายคนคนนั้นแหละจะมาแอบเล่ากันไปแอบเล่ากันมาแล้วก็ตีกันเองของผมบริษัทผมมีกฎข้อหนึ่งก็คือนินทาหรือด่าอะไรก็คือด่ามันซึ่งหน้าตรงนั้นเลย ผมยืนอยู่เจ๊ปูมันก็ด่าผมให้ลูกน้องฟังเจ๊ปูยืนอยู่แล้วก็ด่าผ่านกันแบบนี้นะครับเราอยู่กันนานๆครับ ผมเนี่ยเจ๊ปูเนี่ยผมกล้าสัญญากันว่าผมไม่ไปไหนกันอยู่แล้วอยู่กันนี้แหละยกเว้นพี่ปูจะเลวร้ายขั้นไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่มีนะครับอยู่มา15 ปีแล้ว รักกันรักกันโถ
찰리 회사는 뒷담을 안 하고 그냥 대놓고 앞에서 한다고 그런 식으로 얘기하셨어요.
음, 에?
อย่า
Yeah.
อีกเรื่องนึงครับพี่ปูนะครับมีคนที่ทำงานกับผมมาด้วยอีก2คนนะครับและเราก็รู้จักกันมาก็ไม่ต่ำกว่า10ปีอ่ะเจ๊ปูแล้วก็มีพี่ปากับพี่เปิ้ลซึ่ง2คนเนี้ย แม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกัน ดีนะกูไม่เคยนินทาใครไปอ่ะ อยู่ด้วยกันเจอทุกวันเชื่อผมคุณเชื่อผมป่ะผมไม่รู้ว่าเขาคือพี่น้องแท้ๆกันนะเพราะผมนึกว่าเป็นคนทำงานของพี่ปูเหมือนกันอะไรเงี้ย
뽀 언니랑 뻔 언니랑 빠 언니가 세 명 자매 진짜 자매라고 하셨어요.
อยู่บริษัทผม
뽀 언 니랑
เนี่ยพี่น้องแท้ๆกัน
진짜로 자매분이
아, 알고 있어요. I know.
เขารู้อยู่แล้วค่ะ
อ้าวไม่กูไม่รู้อะไม่พี่ปาอีกคนนึงที่เวลานานๆมาทีเนาะพี่ปานะพี่ปาก็เป็นคนดูแลนี้ก็คือแบบไม่ได้รู้ก็เลยบอกว่าในบริษัทผมนินทาไม่ได้เหมือนตากล้อง
그래 서 뒷 담을 할 수가 없대요.
กับลูกน้องตากล้อง
그 쵸.
แม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกัน
그 쵸, 그쵸, 그쵸.
อะไรเป็นพี่น้องกันเหรอ
หลายพี่เปิ้ลไปนินทามาใช่ป่ะคือผมจะบอกให้นะว่าผมอยู่อ่ะไออลิฟถ่ายงานให้ผมอ่ะและไอเบสก็คือเป็นทำงานนู่นนี่ก๊กก๊กก๊กในกองอ่ะแม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกันอ่ะไม่มีใครรู้นะพี่เชื่อผมมาเพราะหน้ามันไม่เหมือนกันนึกออกว่าไม่เหมือนขั้นไม่เหมือนอ่ะผมขำชิบหายใครมาก็แบบไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะนินทานะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวแล้วเวลานินทาไปสิ่งที่พี่น้องมันทำคืออะไรรู้ป่ะแม่งรับฟัง พอมันรับฟังปุ๊บอะแล้วมันไปเล่ากันที่บ้านไม่รู้มันไปเล่าอะไรกันบ้าง แต่ดีน่ารักน่ารักอยู่กันแบบครอบครัวนะครับตลกมากเลยตลกที่ไม่ตลกอะครับผมต่อมาขายของต่ออยากขายอะไรขายวันนี้
응?
599 บาท
599 บาท โอ้
เรามีบัตรนะครับผมก็คือว่า ขายบัตรอะห้ามพูดอะแต่คือแม่งมาขนาดนี้ขอโทษเพิ่มหยาบเยอะขออภัยด้วยนะครับตักเตือนกันได้นะมีอะไรโทษพี่ปูไว้ก่อนขายซองกันน้ำแถม ห้ามพูดแถมอีกแล้ว ขายซองกันน้ำมีบัตรติดไปด้วยบัตรรายปีเรามาย้ำอีกทีว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าบัตรรายปีเนี่ยสามารถผู้ใหญ่เข้าได้2คนแล้วก็เด็กต่ำกว่า12 1คนซึ่งเล่นได้ทุกวันทั้งปีนะครับใครที่กำลังจะไปเที่ยวสวนน้ำนี้หรือว่าเคยไปอยู่แล้วแล้วแบบว่ากำลังแบบอยากได้บัตรในราคาที่ถูกกว่าเวลาไปซื้อก่อนเข้าสถานที่อ่ะ
ไป กันเป็น family ได้เลยค่ะ
ก็คือนี่ได้เลยก็คือซื้อไปได้เลยนะครับผม
แต่อันนี้บัตรเดี่ยวค่ะ3 เดือน หมดอายุ3 เดือน890
ถ้าบัตร1ปีจะเป็นบัตรแข็งใบเล็กนะครับผมแต่ว่าถ้า
แต่เขาได้3 คน
ได้3คนนะครับผู้ใหญ่2แล้วก็เด็กต่ำกว่า12 1คนส่วนอันนี้ก็เป็นบัตรสำหรับวันนี้เรามี6เดือนแล้วก็ราย3เดือนมาด้วยก็คือว่าคุ้มค่าแน่นอนสั่งวันนี้คือถูกกว่าในทุกๆวันนะครับผม แล้วก็มีของอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจหรือว่าแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำนี่สวยมากๆนะครับมีถึง2ลายนี่เลยราคาเพียง
อืม
99 บาท
199 บาทใครที่แบบว่าซื้อไปก็ได้ใช้เลยนะใครที่แบบว่าไม่สะดวกไปสวนน้ำหรือว่าไกลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อแก้วน้ำเนี่ยไปใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันเนาะส่วนใครที่สะดวกไปที่สวนน้ำก็สามารถไปได้
บัตรได้เลยนะคะ
ได้อยากพูดอะไรไหมภาษาเกาหลีพูดไง
더 하실 말씀 있으 신 지
ใน TikTok มีคูปองลดให้ด้วยนะคะเพื่อนๆไปเก็บคูปองก่อน
더 하고 싶 은 말
ทาชิ
더 하고 싶은 말
เตี้ยจะดุกูดิ เตี้ยบอกว่าพี่แน็กชอบเสียงดังอ่ะเอาคืนบ้าง
더 Korea say 더 more 더 more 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 same more more เยอะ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  더 더 เยอะ 더 더 same
ทอมัว แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยน จาก talk เป็นทอ และเราก็นึกถึงเทพเจ้าสายฟ้าเวลาเราจะถามว่าเขาอยากพูดอะไรมากขึ้นไหมก็
더
ทอ
더 더
ทอ
더
ทอ
하고 싶은 말
하고 싶은 말
แมวแล้วอยากพูด
말 말 speak speak
อ่ะ อยากพูดอะไรพูดไหม
말 Korea say 말 speak
อืม
하고
싶은 말
เพื่อนบอกว่าให้ลองแกะพวงกุญแจดูให้หน่อยได้ไหมคะดอกกระต่ายอะค่ะ
ได้ครับ
มันเป็นยังไง
หยิบพวงกุญแจให้หน่อยพวงกุญแจให้หน่อย
ที่มือที่มือ
พวงกุญแจ
봉 제
พวงกุญแจ you remember พวงกุญแจ
봉제
พวงกุญแจ
봉 아
อย่างน้อยได้วันละคำเว้ย แต่ลืม
ลองแกะแล้วโชว์ให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันน่ารักยังไง
เนี่ยไทยเซ แกะ
แกะ
ยาก
까는 거랑
뜯어 뜯어 까 까
อืม
까가 뭐라고요?
พวงกุญแจที่น้องกามินถือนะคะเป็นน้องกระต่าย
까는 거
ของสวนน้ำนาวาน่านาวานะคะ
แล้วตัววัสดุหรืออะไรเขาแบบ
ของดีของดี ผมจะบอกให้ว่าไอเสื้อเนี่ยเราไปใส่สัตว์เลี้ยงเราได้ด้วย
เออน่ารักมากค่ะเห็นพี่แน็กโชว์ไหมคะน่ารัก
옷
น่าจะเห็นละพี่ผมว่ามันขวางกล้องอยู่ขนาดเนี้ย
ราคา
드레스 나라
เลของพี่เปิ้ลเหลือแค่290เองอะ
มัน
เพื่อนๆเก็บคูปองด้วยนะคะ เก็บคูปองปุ๊บก็จะเหลือ 290 บาทค่ะอย่าลืมไปเก็บคูปองนะคะ
โกติตากาซื้อยายนะคะทุกคน
ถุงผ้าที่น้องกามินถือนะคะ เป็นถุงผ้าล่มนะคะ ใส่ไว้ใส่ผ้าเปียกได้นะคะ ตอนไปเล่นน้ำแล้วมันสามารถม้วนใส่ลงไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ